เนี่ยคนญี่ปุ่นนะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะเอาไปเนี่ยบีบเนื้อ นี่ เนี่ยเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้ค่ะ <laughs> เห็นอย่างเงี้ยเหม็นนะเนี่ย
ต้นแปะก๊วยแถวบ้านน้าแวนะคะ อ่า ตอนนี้ใบเขายังเขียวอยู่ค่ะ ก็ยังหล่นไม่มากพอนะคะเพื่อนๆ แต่ต่อไปถ้าใบเขาพอเริ่มหนาวขึ้นใบเหลืองก็จะตกมากกว่านี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะน้าแว้ก็อยู่แถวบ้านน้าแว้เองนะคะ แถวบ้านน้าแว้เนี่ยเป็นปราสาทโอดาวาร่า แล้วก็แถวนั้นเนี่ยเขาก็จะมี อ่า ต้นแปะก๊วยด้วยนะคะ เก็บฟรีค่ะเพื่อนๆเก็บฟรีเพราะว่าจะหล่นอยู่ตามใต้ต้นแปะก๊วยนะคะ แต่ช่วงนี้ตอนเนี้ยฝนตกก็คนยังไม่ค่อยมีน้าแว้ก็ว่าจะมาเก็บแปะก๊วยค่ะ นี่น้าแว้อยู่หน้าบ้านก็ว่าจะมาเก็บลูก แปะก๊วย นี่นะคะ แถวบ้านน้าแว้ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนประถม เป็นโรงเรียนดังของจังหวัดโอดาวาร่าเลยที่น้าแว้อยู่เนี่ยนะคะ แล้วนี่เป็นต้นแปะก๊วย ร่วงเต็มเลยช่วงนี้ เดี๋ยวว่าจะลองไปเก็บช่วงนี้ คนไม่ค่อยพลุกพล่าน เดี๋ยวน้าแว้ก็ว่าจะ เอ่อ ลองไปเก็บดูค่ะเพื่อนๆ อืม มันเละมากเลยนะบนมือเนี่ย นี่ค่ะ นี่เก็บได้ก็เยอะเหมือนกันนี่ที่เขาร่วงๆเนี่ยค่ะ ออกมาลูกสวยๆก็มีนะ แต่ว่าลูกเละๆก็มี นี่ค่ะ น้าแว้ไม่ได้เอาถุงมือมาละสิ เนี่ยค่ะนี่เลยเห็นไหม อื้อหือ เพื่อนๆ ยัง ยังแบบกิน โอ้โห สุดยอด กินสุดยอดเลยค่ะ นี่ นี่พอตกลงมาตกจากต้นสูงๆเนี่ยมันก็จะเละอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเม็ดเขาออกมาเพื่อนๆเนี่ย โอ้โห ดูสิ อืม เดี๋ยวไปเก็บต่อ อ่า ลูกนี้ข้างในเละด้วย แต่ว่า อ่า เราเอาแต่เม็ดมา เดี๋ยวเราเอาเม็ดมา นี่ขยะเขายังไม่มาเก็บเลย ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้ว ธรรมดาจะเป็นเวลาแปดโมงกว่าเขาจะมาเก็บแล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็ทางที่ว่าจะเดินขึ้นไปตรงปราสาทโอดาวาร่า บ้านน้าแว้นะคะ ออกมาเนี่ย ออกมาซ้ายมือถึงเลย เหมือนเป็นสวนบ้านน้าแว้เองเลย <laughs> ปราสาทโอดาวาร่า คนเข้ามาจากทั่วโลก มาจาก เอ่อ ทั่วญี่ปุ่นนะคะ จากทางต่างจังหวัดเนี่ยก็ขึ้นมาเที่ยว เอ่อ ปราสาทโอดาวาร่ากันเยอะเลย วันนี้วันธรรมดาคนจะน้อยหน่อย นี่ อันนี้ก็เป็นป้อมของ เอ่อ ในปราสาทโอดาวาร่า มีหลายป้อมเลยเพื่อนๆ เพราะสมัยก่อนเขาเป็นเมืองเก่า คล้ายๆของอยุธยาน่ะเพื่อนๆ ป้อมนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ สี่ห้า ป้อม เพราะว่ารอบปราสาทโอดาวาร่าเนี่ยเพื่อนๆเขาจะมี เอ่อ น้ำเป็นบ่อน้ำกว้างๆเลยน่ะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขา น้าแว้คิดว่านะ เขาคงกันข้าศึกกว่าจะเข้าถึง อ่า ตัวปราสาทโอดาวาร่าน่ะเพื่อนๆ เขาก็เลย เอ่อ ทำป้อมไว้หลายป้อม เก็บแปะก๊วยเสร็จน้าแว้ก็เดินมานั่งพักที่ในปราสาทโอดาวาร่าเพื่อนๆ เดี๋ยวดูซิว่ามันได้เยอะแค่ไหนเนี่ย เนี่ยนะคะ เดี๋ยว นี่ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ ได้เยอะอยู่ คนญี่ปุ่นเขาก็จะเอาไปเนี่ยบีบเนื้อออก ตอนนี้นะแวะ <laughs> ไม่กล้าบีบเพื่อนๆ กินแรงมาก เหมือนอึปนกับอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> โอ้ย นี่แค่จับมาเนี่ยกลิ่นตีขึ้นจมูกเลยเพื่อนๆ อันนี้เขาต้องบีบออกแล้วก็ อ่า
แล้วก็ล้างแล้วก็เอาไปตากให้แห้งนะคะ แล้วก็เขาก็จะเอามาคั่วกันนะคะ
นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็บีบเนื้อออก เขาก็จะไปใส่ในชาวามุชิ ใส่ในไอ้นี่นะคะ ไข่ตุ๋นนะคะ เพื่อนๆ ทำไข่ตุ๋นนะแวะก็ว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำไข่ตุ๋นด้วยเหมือนกัน ไหนๆเรามาเก็บแปะก๊วยแถวนี้แล้ว เดี๋ยวนะแวะก็จะพาขึ้นไปดูปราสาทโอดาวาร่านะ แถวหน้า อันนี้ก็ทางขึ้นปราสาทโอดาวาร่านะเพื่อนๆ เนี่ย วันนี้วันธรรมดา แล้วก็ฝนเพิ่งตกไป คนจะยังไม่ค่อยมีเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเช้าอยู่ด้วยนะ อันนี้คือทางเข้าปราสาทโอดาวาร่าก็คือป้อมสุดท้ายเลยเพื่อนๆ คือทางเข้าสุดท้ายที่ว่าจะไปถึงตัว ตัวปราสาทโอดาวาร่าเลยเพื่อนๆ อันเนี้ยดูประตูเขาสิ หนาแน่นไหมนี่ ดูแล้วนึกถึงสมัยก่อนไง ที่ว่ากว่าพวกจะข้าศึก จะเข้ามาเนี่ย ต้องฝ่าประตูที่แบบแข็ง เนี่ย นี่ดูประตูนี่เพื่อนๆ อืม อย่างแข็งเลยเนี่ย ขึ้นมาแล้ว น้าแวะขึ้นมาบนปราสาทโอดาวาร่าแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้มีประวัติเก่าแก่มาก คล้ายๆเหมือนอยุธยาเนี่ย แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะเป็น อ่า คล้ายๆพิพิธภัณฑ์เนี่ย เราเข้าไปได้ซื้อตั๋วไปรู้สึกจะเป็นสี่ สี่ร้อยเยนหรือยังไงเนี่ยเพื่อนๆ แต่วันนี้ ยังเช้าอยู่แต่ก็มีคนทยอยเดินขึ้นไปบ้างแล้วนะ รอบๆปราสาทโอดาวาร่าก็จะมีร้านขายของ ขายอาหาร ขายไอติมอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นทางเข้าของร้านที่ว่าเขาให้ใส่ชุดซามูไร ใส่ชุดกิโมโนอะไรพวกเนี้ยเพื่อนๆ ใส่เขาจะคิดเป็น เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปดูราคาก่อน นี่ราคาเด็ก สองร้อย ผู้ใหญ่หกร้อยสิบ นี่ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นทางเข้าที่ว่าเขามีงานแสดง วันนี้วันธรรมดาคนจะไม่มี มีงานแสดงซามูไรพวกนินจาเนี่ยเห็นไหม นินจาเนี่ย แต่วันนี้ไม่มีเพราะว่าวันนี้เป็น เป็นวันธรรมดานะเพื่อนๆ
ขากลับน้าแว้ก็เจอดอกฮิกันบานะนะคะ จะออก ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ สมัยก่อนนะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะใช้วิธีปลูกดอกฮินันบานะไว้รอบหลุมศพนะคะ คนญี่ปุ่นบางคนเขาเลยดูว่าเป็นดอกไม้ที่น่ากลัวนะคะ ยังไงวันนี้น้าแว้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ